ได้ไงจะเอาอะไร
ใครชอบใครนะครับเลือก
หนูสีโพดำหนูหนู
ขอสีโพดำเธอสีโพดำ
ชีวิตจามไปไหนวะเนี่ย
ได้
สีโพดำแบบทั้งก้อนมีใครเอาบ้าง
นุ่นคะ
ไม่รู้ว่าพี่
อ่าก่อนจะได้แยก
ตี
อ่าก่อน
คือจริงๆแบบว่าน้องๆที่พี่แฟนคลับแบบแบบขอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พี่ไปแล้วพี่สัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวเต็มที่เลย
จะเบียดเหรอ
เราเอา
เอาด้วย
เอารวมเอารวมไปเลย ไปหลังนิดนึงตั้ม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 ถอยหลังนิดนึง เออโอเค อีพีทมือเอาไปเลยไปเลย
ใจเย็นเดียวระหว่างรอ
นี่นะครับผม
สี่โพดำไปแล้ว
ไปไหน
ไม่พูดแบบมันดูเป็นลาง
ไปไหนไปญี่ปุ่น
ไปครั้งแรกที่ออกต่างประเทศงาน
ใช่ครั้งแรกที่ได้ออกงานต่างประเทศแล้วเป็นแบบเป็นกับสี่โพดำครับก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบพิเศษกับงานญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ มีทุกอย่างทุกอย่างครับ
เดี๋ยวก็ต้องมี
เดี่ยวมีคู่มีทุกอย่าง
อยากมีความแปลกด้วย
แปลกคือพวกเราแปลกแล้วรู้ใจตัวนี้ก็รู้ว่าแปลกแค่ไหนครับผมนะ
และที่สำคัญคือ
ดีเนี่ยเขาคาดหวังแล้วอ่ะ
คาดหวัง
คือเราต้องให้เขาเริ่มจากศูนย์ยากเขาเห็นปุ๊บมันปังเลยไงนึกออกว่าเออ
แต่ไม่เป็นไรคาดหวังก็ได้
อ๋อไม่ขนาดนั้นมั้งครับไม่ได้แบบนี้อะไรไป
อันนี้คืออะไรคือกลัวไม่รู้ว่าตัวเองมีตังไป
ใช่ครับผมก็ทั้งตัวแค่นี้แหละครับผม
ใช่เหรอ
ซ้อมซ้อมกันไปยังไงบ้างคะกับ
เอ่อซ้อมมาประมาณ ชั่วโมงเมื่อกี้นี้ครับ
ว่า
ต้องมากกว่านั้น
จริงเราก็มีการพูดคุยกันว่าเราจะจะร้องร้องเพลงอะไรเราจะเรียน
ใช่
ยังไง
ครับ
ให้คนที่ เอ่อเขา
ไม่เคยรู้จักนะครับได้ได้ได้รู้จักพวกเรามากขึ้นแล้วก็คนที่รู้จักแฟนๆอยู่แล้วเนี่ยก็ชื่นชอบพวกเรามากขึ้นด้วย
ว่าจะเอาเพลง
อ่า
มีเพลงภาษาญี่ปุ่นมาด้วย
ใช เอาไปฝากพิเศษพิเศษ
อย่างผมกระโดมนี่ก็แบบแกะเพลงใหม่เลย
ครับผม ผมก็ใช้เวลาแกะก็ ครึ่งปีครึ่งวัน
ครึ่งชั่วโมง
โชว์หน่อย
โอ้ย
อ่าได้ครับ
จริงเหรอ
เซรา เซกุ
เอาอินเหรอหรือว่าอะไร
จำเนื้อไม่ได้
อินอินอิน
ไม่เราไปฟังเราไปฟัง
เดี๋ยวขึ้นบนเครื่องไปเนี่ยเป๊ะเลย
เออ
นะฮะ
ไป
คือจริงๆแล้วผมกับโดมก็พี่แก้มก็เคยไปแล้วนะครับผมกับโดมเคยไปเมื่อสองปีแล้วก็จะเห็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วว่าเป็นยังไงจะมีแบบ คนไทยที่นู่นมีคนญี่ปุ่นที่นู่นที่คอยให้กำลังใจเราอยู่แล้วแต่ว่าตั้มเนี่ยอาจจะไม่เคยไปนะครับแต่ว่ารับรองว่า
ซึ่งบอกเลยว่า happy แน่นอน
ดีจริงคือ
happy แน่นอน
จริง
มันดีด้วยความที่แบบคนญี่ปุ่นเขาต้อนรับพวกเราอย่างดีมากๆครับแล้วก็ร้องเพลงของพวกเราร้องเพลงไทยแล้วก็
มาก แล้ว
ครับ
สนุกไปกับโชว์พวกเราอย่างเต็มที่มากๆก็เลยสุดยอด
แล้วเขาแบบ
ใช่
คนพิเศษของโดมมีใคร
เดี๋ยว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 ไม่ได้มีไม่
พ่อแม่เป็นพ่อแม่
มีมีมีขนม ซื้อขนมมาฝากครับ
ฝากแม่
ฝากแม่พ่อแม่
ครับผม
เออผมฮะ พ่อแม่ไม่ได้ฝากอะไร <laughs> แต่ว่าก็มีแฟนๆก็บ่นว่าอย่าลืมของฝากนะตลอดเพราะว่าผมเองเวลาไปต่างประเทศอะไรเงี้ยไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานก็จะมีแบบของฝากเก็บไว้เป็นดีฝากแฟน
ขนมขนมอะไรอย่างนี้
ๆเยอะไปแพงไป
ฮะ
ไม่พอ
ผมไม่ฝากขนมไม่ขนม
แก้มมีพิเศษนะ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
ไม่ใช่แม่ไง แม่ฝากซื้อไหม ก็อย่าลืมใช้ตังค์ประหยัดประหยัดแล้วกันนะ ตั้มนะครับพิเศษของตั้ม
เอ่อของผมพิเศษของผมพิเศษขนาดไหนก็แล้วแต่เงินมาของไป
อันนี้สำคัญมากเลย
เงินมาฝากฝากไปรอ
เฮ้ย
ฝากลมได้ลม
เฮ้ยเหมือนกันเลยนะ
ฝากไปรอฝากลมได้ลมครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าตั้มน่ารักมากค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
พ่อแม่ผมไปด้วยครับผม
ใช่
ตั้งเป้าหมาย
พี่เขาอยากไปดิสนีย์แลนด์
จะได้ไปไหม
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า
เวลาเวลามันไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า
เวลาจะได้ไหมไม่รู้อะ
นี่นี่กลับมารายการสี่โพดำมาด้วยมั้งคะเนี่ย
กลับมาใกล้แล้วนะ
กลับมาก็ ห้ามิถุนายนเริ่มเทปแรกของสี่โพธิ์ดำ Fun and ฟินครับ
ถือว่าใกล้แล้วล่ะ
ครับผม
ใกล้มาก ญี่ปุ่นเวลา
ต้องอดใจรออีกนิดหน่อยเอาอะไร
ยิ่งกว่าเดิม สีโพดำสีโพดำ
เป็นไรวะ
เป็นไรอ่ะ
นี่ค่ะพูดว่าสีโพดำ back to basic ค่ะ
อ่
ครับ
และก็จะสนุกมากขึ้นกว่า
า
basic ที่เราเคย
ใช่ครับผมเพราะว่าในมาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าสี่โพธิ์ดำ
อ่า Fun
วันแอน
Fun and Fin
เวลาเดิมครับวันอาทิตย์ครับสองทุ่มทางช่องวันครับ
ครับ
เออตอนนี้นะตอนนี้ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับรายการเรา เดี๋ยวอาจจะมีการย้ายวันก็เดี๋ยวว่ากัน
ใช่ใช่
อะไรครับ
โอ้อันนี้มันเรื่องปกติฮะ
แค่อิจฉาว่าผมสวยกว่าหรือว่าอะไร
เออเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ
เอไอยนแต่งหญิงแต่งหญิง
คือถ้ารายการสี่โพธิ์ดำไม่มีตั้มแต่งหญิงคือไม่เรียกว่าสี่โพธิ์ดำ
ใช่
ครับผมเจอแน่นอนครับว่า จะมีสวยกว่าเดิมครับคือคุณไปกี่ความสวยต้องเพิ่มขึ้น
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้
ใจ
ตอนนี้นมมาเองแล้ว
โอ้ตอนนี้นี่พกซิลิโคนเองแล้วครับผม ผมว่าบอกเขาแต่ในชีวิตนี้ไม่เคยคิดครับผมว่าจะต้องแต่งหนักขนาดนี้ ครับ
แต่ตั้มก็ happy นะ
ใช่ต้อง
นี่ครับ
happy ทุกวันนี้กินไก่ต้องสั่งเรียกให้นม
เครียด นี่ทุกวันนี้มีความเลือกวิกผมตลอดเวลาว่าวันนี้อยากผมสั้นผมยาว
หรือว่าแบบเฮ้ยวันนี้
เออ
ผมบ๊อบ
ผมขอคิ้วแบบนี้นะขอตาไม่กรีดดีกว่าวันนี้ปากสีนี้
เอ อ มีความวางแผน
แต่หวานหวาน
ครับ
ทุกอย่าง
ทุกวันนี้ไปงานอีเวนต์แต่งแต่งหน้าตัวเองแบบคล่องมากทุกวันนี้
เออผมเผิมทำไมทำให้คนอื่นได้
ท้อง
ใช่
ใช่
ทุกอย่างก็เพื่อความ
มีบอกมีบอกพี่แก้มใดผมไม่ได้เดี๋ยวผมใดให้
เออ
เอ่อ ทุกอย่างก็เพื่อความสุขของทุกคนแล้วก็เป็นความสุขของผมเล็กน้อยที่ ที่ได้ทำตรงนี้
ครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยว
อันนี้ถือว่าได้
ได้บ้าง
เกิดจ้า
เสิร์ชครับผมสี่โพดำครับ
ตั้งขอตั้งก่อน
ได้จ้า
เดี๋ยวขออีกทีขออีกรูปขออีกรูปดอมดอมสี่คนพี่ขอกล้องนี้หน่อยอีกทีนึง
ครับ
อันหนึ่งสอง
เอ๊
โอเค
ครับ
เรียบร้อย
มานะโอเค
จ้าจ้า
ได้แล้วไป
ตรงตรงนี้
เอาต้องอย่างนี้